สวัสดีครับ เครื่องมือดีๆครับ วันนี้ก็มีปืนยิงตะปูลมพี่เบิ้มรุ่นใหญ่สุดมาแนะนำนะครับ ST64 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใหญ่สุดในตระกูลปืนลมแล้วนะครับ สามารถยิงไม้ยิงปูนยิงเหล็กได้นะครับ ไม่ว่าจะเอาไปทำบัว ยิงไม้ติดปูนทำฝ้า ยิงไม้ติดเหล็กกล่อง ยิง ยิงเดินทำรางไฟ หรือไม้เชอร่าวิว่าบอร์ดใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ข้อดีของเขาคือเขาใช้ถังลมได้ทุกขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังลม เก้า ลิตร สามสิบ ลิตร ห้าสิบ ลิตร ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์มาก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็มีตัวปืนนะครับ ST64 แข็งแรงนะครับ วัสดุแข็งแรง น่าใช้งาน และนี่ก็เป็นท่อต่อลมก็ให้มาเรียบร้อย ติดมากับเครื่องเรียบร้อยนะครับ ใช้งานเสร็จก็ปิดกันแมลงเข้าไปนะครับ นะครับ รางก็สไลด์ลง ง่ายได้นะครับ นี่สังเกตจะเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วเราก็มีนี่ครับ หกเหลี่ยมชุดซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็น้ำมันจักร แล้วก็กระเป๋านะครับ เก็บแข็งแรงสวยงามนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็มีทางเพจได้แถมนี่นะครับ ลูก ST สามสิบสอง นะครับ ให้ไป หนึ่งพัน นัดเลยนะครับ ดูกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เหมาะกับการทำฝ้าทำทำเอ่อกำแพงนะครับ ตีเกตพวกนี้ติดกับเหล็กกล่อง ยิงใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปขันน็อตให้เสียเวลา ไม่ต้องไปฝังฮุก แล้วก็ถ้าพี่จะทำรางไฟนะครับ พี่ก็สามารถเปลี่ยนลูกจาก ST สามสิบสอง เนี่ยบอกผมเลยเออผมจะเปลี่ยนให้เป็น ST สิบแปด นะครับ หนึ่งพัน นัดนะครับ อันนี้เหมาะ เหมาะกับเดินรางไฟมากๆครับ เพราะลูกจะยาวแค่ หนึ่งจุดแปด เซนนะครับ หรือ สิบแปด มิล มันจะยิงแล้วพอดีครับ ไม่ว่าจะยิงผ่านรางพลาสติก รางมีเนียมใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งฝังฝังฝังพุกนะครับ แล้วก็ขายยิงน็อต แต่ถ้าพี่ไม่ได้แจ้งอะไรผมก็จะให้ ST สามสิบสอง ไปนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เกือบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาธิตการใช้งานเลยนะครับ นี่ครับ ใช้ถังลม สิบสอง ลิตรนะครับ วันนี้เราก็สายลมธรรมดานะครับ แล้วก็ขั้นแรกเราใส่ลูกก่อนนะครับ อันนี้จะลองยิงเหล็กติดไม้ก่อนนะครับ แล้วก็ ไม้ติดเหล็กเนี่ยครับใส่ ดันครับอันนี้ เอส ที สามสิบสอง นะครับ ใส่ลมเข้าไป ลมเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับมี safety นะไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้จะเป็น safety ถ้าไม่กดชิ้นงานก็จะยิงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมการสาธิตการยิงกันเลยนะครับ อันแรกสาธิตนะครับเนี่ยไม้ติดเหล็กกล่องนะเนี่ยครับ แยกกันอยู่นะครับไม้ติดเหล็กกล่องเราจะยิงให้ดู กดให้ไกลให้ safety มันติดนะครับแล้วยิงเลย อันนี้ก็ถังลมเก้าลิตรเหมือนเดิมเนาะ ยิงสองอันนะครับ เรียบร้อยนะครับแข็งแรงนะแนบสนิท เห็นไหมแนบสนิทนะครับ นี่ครับทะลุติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปดูว่าวีว่าใช้ได้ไหม ติดกับเหล็กกล่องนะครับ ไม่แตกนะครับใช้งานได้ปกติ หลายคนกังวลว่ามันจะแตกไม่แตกนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ทำฝ้าทำอะไรได้เลยนะ เห็นไหม ทะลุเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมยิงให้ดูนะเหล็กกล่องมันทะลุเปล่า นี่นะครับ นะครับเข้าไปเรียบร้อย ถ้าใช้ลูกยาวกว่านี้ก็จะทะลุสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูการเดินรางไฟกันนะครับ ตอนนี้ก็สาธิตการยิงปูนนะครับแบบเหมือนการเดินรางไฟนะครับ โดยผมใช้นี่ เป็นสไลด์เกะนะครับซึ่งเป็น เหล็กหนานะครับ หนากว่ารางไฟแน่นอนที่เป็นพลาสติกนะครับ จะลองยิงติดให้ดูนะครับตัวนี้ต้องใช้ลูก เอส ที สิบแปด นะครับพี่ นะครับ ดูกันเลย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆเนาะ เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ เห็นแล้วมองไม่เห็นกัน ชี้ให้ดูนี่ครับ จมไปเรียบร้อยนะครับ สองตัว สามารถคราวนี้ก็เดินสามารถเดินรางไฟได้โดย ไม่ต้องขันน็อตแล้วนะครับ ปืนยิงตะปูลม ST64 ตัวนี้ใช้ถังลม เก้า ลิตร สิบสอง ลิตร สามสิบ ลิตรได้นะครับ แถมลูกไปอีก หนึ่งพัน นัดนะครับ จะเอาไซส์ไหนแจ้งได้เลยนะครับ สามสิบสอง กับ สิบแปด เครื่องมือดีๆขาย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ รวมส่งเก็บปลายทางแล้ว สั่งซื้อก็ลงชื่อที่อยู่ไว้ได้เลยนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ เครื่องมือดีๆ ขอบคุณครับ